สบายดีพี่น้องยามมื้อเช้าเด้อจ้าแม่มอนลุกแต่เช้า นึ่งข้าวสุกแล้ว แล้วก็มาแกงหน่อไม้ต่อเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวสุกเรียบร้อย แกงหน่อไม้ ลงวัด ลุกแต่ตี 4แม่มอนลุก ตองปลาแดกใส่เรียบร้อย ใส่เห็ดกระตุนใส่หมากอึหมากบวบอยู่ในนี่นะ นี่ก็ ผักหยอดหมากอึแล้วก็ผักคะ ผักสะแยะ มีผักสะแยง ปนกันเลยนะ ใส่เบิด แกงหน่อไม้ลงวัดเด้อพี่น้องเด้อ แม่มอนแกงหน่อไม้เด้อพี่น้องเด้อ ใส่ชูรส ผักลง แม่มอนแกงหน่อไม้แม่มอนสิใส่แต่ปลาแดกแม่มอนบ่ได้ใส่เกลือเด้อพี่น้องเด้อ เอาแกงหน่อไม้เราต้องเน้นปลาแดก นัวปลาแดกแซ่บ ใส่ปลาแดกหลายๆเอาซีมันก็พอดีโลดบ่ต้องใส่เกลือแล้ว ถ้าเราไปใส่เกลือใส่ปลาแดกมันสิเค็ม สูตรแม่มอนต้องใส่ปลาแดกก่อน กะว่า หน่อไม้ปริมาณส่ำนี้ เราต้องใส่ปลาแดกหนึ่งเนาะลืมก็บ่ถ่ายให้เบิ่งว่าแม่มอนใส่ส่ำใดปลาแดก บ่ได้ตั้งกล้องพี่น้อง เรียบร้อยเด้อ บ่ได้ยาก ลุกแต่เช้า อันสุดท้ายก็แค่นี้ ซิมเบิ่ง แซ่บไปพี่น้องเอ้ย แซ่บแล้วเรียบร้อย โรงเรียนจีน บ่ได้ยากแม่มอนแกงหน่อไม้ จบบริบูรณ์ เตรียมมาลงวัดพี่น้อง แกงลงวัด ทำบุญมื้อนี้ให้นางอ้นเพิ่นลงวัดก่อน ทำบุญ ข้าวก็ใส่ติ๊บเรียบร้อย เขาลงวัด เรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเด้อ อ้าว บ่ไขก็ได้ ไขยาก สองติ๊บ พาข้าวสองพา กว่าเพิ่นแต่งอยู่พุ้นแหละ แล้วก็ใส่ถุงใส่หม้อใส่หยังลงไป แต่งอยู่วัดพุ้นแหละ เขาต้นก็ยังไม่ทันได้ห้อย ทันได้แขน กุ๊ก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  เกลือไก่น้อง เกลือไก่ยามมื้อเช้ามากับเกลือไก่ อะกุ๊ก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  กุ๊ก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 ใส่เบิดละ ตื่นมาก็ไปเขาป่าเขาได้ไก่นี่ บ่ได้อยู่แล้ว ไปไปไปออกไปกิน เออเขามายังล่ะฮะ กุ๊ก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  กุ๊กโอ้อันนี้ก็มาตอดข่อยเห็นยังล่ะฮะ บ่ มาตอดข่อยเห็นยังเลยเจ้าคือบ่ไปกินน้ำเขาฮะ บ่ฮะ เออย่านเขาบ่เขาคบเขาตอดจะบ่ลูก ไปไปกินนี่ ไม่ใช่กินนี่ เอา กินกินกินรถต้องย่าน โอ้โหไก่นี่ โมเพิ่นตอดเพิ่นแล้วก็เพิ่นย่านกัน น้ำก้นไม่มอนพี่น้องเอ้ย ไก่นะ จิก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  จิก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  โอ้แท้ๆไก่นี่ แม่หมอนเกลืออยู่ตลอดเนาะมันก็เลยลื่งไก่นะก็เท่าเกลือทุกมื้อทุกมื้อมันก็ลื่ง จับบายก็ได้ มันไก่บ่เกลือมันย่านคน บายมันบ่ได้ จุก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 เอามามามาลูกมามามาจุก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  มากินข้าวมาเด้อมาเด้อกินข้าวเด้อ กุ๊ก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  บรรยากาศยามเช้าพี่น้อง โอ้แหนแดงนี่ หลายอีกแล้วเนาะ แหนแดงเออแหนแดง แหนแดงนี่ไก่กินเป็ดไก่กินพี่อ้วนพี่ แหนอันนี้เป็ดไก่มากินแล้วก็ปลามากิน แหนอันนี้นะ ดอกบัวก็งามเถอะเนาะ มาเบิ่งมะม่วงน้องอ้น ใหญ่เลยเด้อ นี่ เพิ่นใหญ่จังสี่จังสิหูจักว่าเพิ่นเป็นมะม่วงหยัง อันนี้เขาเอิ้นมะม่วงแอปเปิลเด้อพี่น้อง มะม่วงแอปเปิล หลาย ดกอะไร เอิ้นมะม่วงแอปเปิล หน่วยมันคือหมากแอปเปิลเลย สุกหวานแซ่บ มะม่วงอันนี้ ดกดก เพิ่นบลนทิมก็สิได้กินหลายอยู่ดอก ต่ำๆ ป้อนข้าวหลานเด้อพี่น้องเด้อ ป้อนข้าวมะนาวน้อย เพิ่นมักกินแม็กกี้เอาลูกอ่ะ ไอ้ละ อ้ำ ตื่นมาแล้วอาบน้ำให้เรียบร้อยแล้ว เฒ่าก็อาบน้ำให้ตื่นมาแล้วก็บ่ให้บ่ห้องนอนเมดคืนสอดแจ้งพี่น้องเอ้ยนอนน้ำยายเมื่อคืนนี่ บ่ฮึบ่อี กินนมเต้าเดียวรับเลยเมื่อคืนนี่ นอนเมื่อคืนสอดแจ้ง ยายไปเฮ็ดเวียกอยู่ข้างนอกเจ้าก็เพิ่นตื่นมาพาไปหลอกตัวเองว่าอยู่ทางในพี่น้องเอ้ยคันแม่นแม่มอนหลอกอัน หน้าต่างหัน ประตูนี่สิได้พังออกเลยมื้อนี้นะ ไขเอาเพิ่นบ่ได้นะเพิ่นบ่เป็นไขบ่านี่หลอกได้เพราะว่าเป็นไข ไปอัน ได้ประตูหน้าต่างออกก็อุ้มเพิ่นออกมา
ช่วยจำ ช่วยจำ
ให้ก็หน้าปีนขึ้นไปไข ตูทางใน
ช่วยจำ
เห็นได้จะไปหลอกตัวเอง หลอกแม่ก็ให้บ่ได้เลย บุญแต่ว่าประตูหน้าต่างบ่ได้ล็อกก่อนงับไว้ซื่อๆเมื่อคืนนี่
ใจ สุดใจสุด
แต่สั้นนะพอแห้งประตูเพเลยมื้อนี้ <laughs> จะได้ใครเอาหลานนะ อามับ กินข้าวกินข้าว กินข้าวกินข้าว เออบักหลาก็กินข้าวบ่เอากินข้าวกินข้าว เอาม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 า มา เอาบ่กินบ่ลูก เดี๋ยวเอื้อเฮ็ดหยังล่ะเอามามามา เออบ่กินบักอ้ายบ่กินบักอ้ายบ่กินก็เอื้อยกินเอา เอาเอื้อยเอา มาหน้าหน่อยเอา นี่ เอื้อยกินน้องบ่อยาก เออ เก่งอีดี กินข้าวแต่เช้าเด้อมานาหน่อยเด้อตื่นมากินข้าวโลด กินข้าวแล้วจะกินนมนะลูกเนาะ กินข้าวอิ่มก่อน ไข่ต้มบ่กินเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นบ่กินไข่ กินแม็กกี้ป้อนแม็กกี้แล้วกินป้อนข้าวไข่ต้มมัน บ่กิน นี่ได้
อ้ำ
อ้ำเจ้าแม่เป็นน้ำแข็งแล้วบ่
อ้ำ
กินแห้ง
เอาสิปัดถิ่มทำไม แห้งก็ยาแล้วพ่อนี่นะ
โอ้ มัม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  มัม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 ยังอ้น ยังตก เอออีหลาเก่งอีหลีกินข้าวเยอะเยอะ จะได้โตเร็วเร็วเป็นสาวเร็วเร็ว เป็นสาวเร็วเร็ว จะได้โตเยอะเยอะ มะนาวเคยกินนั่นแม็กกี้ ก็อยากแม็กกี้ ป้อนปลากับบ่ปานใดแล้ว เด็กน้อยเขาก็ให้กินสิ่งที่เพิ่นมักเนาะคันเพิ่นบ่มักเพิ่นก็บ่กินเลย แนวเพิ่นมักแล้วเพิ่นจะกินเด็กน้อยนะพี่น้องเอ้ย บ่แม่นว่าบ่อยากให้กินซี้นบ่อยากกินปลาให้กินแต่มัน จักจังไดคันป้อนซี้นป้อนปลาเขาผัด แบบคือกลืนเข้ายากอะนะ <coughs> กินนั่นนี่แค่นี้มุมบับมุมบับ จำซีอิ๊วให้ นี่สิ้นแห้งนะ ถ้าอ้นผลิตสิ้นแห้งแดดเดียวเมื่อวาน ตอนสวยๆตอนเที่ยงจะสิทอดให้กินลองเบิ่ง บ่กินดอก ซื้อมายามใดก็ปลาแห้งกระแดงในตู้เย็น เย็นกินจักเถื่อ เอ้ยเก่งเก่งเก่งไรเก่งไร เก่งไรเก่งไรอีหลาเก่งไร ลูกสาวอีแม่เก่งไร ลูกสาวเถาะอีแม่เก่งไรกินข้าว เก่งมากมาก เก่งมากมาก แล้วก็ทอดเนื้อพี่น้อง ทอดเนื้อแดดเดียว ให้นางลุงเพิ่นกินไปโรงเรียน เหลืองแล้ว กินอยู่บ่นางลุงก็บ่อยากย่ำได้ศีลนี่ก็ได้ ยากได้กินหันกินนี่ก็ได้นางก็ได้ <laughs> เตรียมไปโรงเรียนเพิ่นแต่งตัวแล้วก็มากินข้าว ไปโรงเรียน แล้วเรียบร้อยเหลืองห้อยๆเฮ็ดให้นางลุงกินพี่น้อง แล้วก็ป้อนอาเมกแน่ มานากินข้าวไปแล้ว เรียบร้อยแล้วอิ่มแล้วมานานะ ป้อนแม็กกี้กินแม็กกี้มานา หมากมี่ก็ใหญ่แล้วเด้อหมากมี่ก็ได้ ใหญ่แล้วดกดกปู จะได้กินซุกอีกแหละหมากมี่น้ำผึ้ง ดกอีหลี ตัดออกหมด10 กว่าหน่วยได้ตัดออกน้ำได้นี่ โอ้ยน่าสิตัดตัวนี้ออกอีกเนาะในลูกน้อยๆแน่ตัวนี้นะ3 ลูกนะ มันหลายหน่วยหลายมันก็ลูกบ่ใหญ่นะ ต้องตัดถิ่มน้ำมันดกโพด เอาคลิปนี้ก็บ่มีหยังเนาะพี่น้องเนาะตื่นมากันหนึ่งข้าวเห็ดกิน ป้อนข้าวล้าน วันนี้ให้นางอ้นเพิ่นลงวัดทำบุญหาพ่อเฒ่าแม่เฒ่า ไปวัดจังหันเรียนบ่ทันและจังหัน ตอนนี้นะคนสันแหละส่งไปให้มันทันเพลนั่นแหละ อ่ะ